วันนี้มาวิ่งงาน cavalry xc run 2024 ค่ะ ที่ค่ายอดิศรวันนี้วิ่งแค่ 6 โลนะ แต่ว่า 6 โลของเขาอ่ะจะเป็นแบบ Adventure เป็นฐานต่างๆ เป็นฐานที่ทหารเขาฝึกกันอะไรอย่างเงี้ย น่าจะสนุกดีเดี๋ยวเก็บภาพมาให้ชมกัน
ที่ทุกท่าน
ก็ระหว่างรอปล่อยตัว
มาเหยียบตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะ
บางโก
แล้วก็วันนี้ค่ะมีทางด้านของ
เติมคาร์โบไฮเดรต
pacer นะคะจาก
เติมคาร์โบไฮเดรตหน่อยค่ะ
7 6 5 4 3 2 1
จะต้องไปเหนื่อยละ มาเข้าฐาน อันนี้คือฐานแรกนะคะ ประมาณนี้เลย ทีมงานคอยส่งกล้องกดให้เมื่อกี้นี้ด้านหลังด้านหลัง ไปค่ะ นี่น่าจะเป็นฐานที่สอง ฐานนี้ก็ค่อยๆคาน เข้าไป ความยากของเราคือตรงไหนรู้ไหม เราแบบต้องถือกล้องไว้ด้วย แล้วก็ต้องแบบต้องเล่นฐานด้วย โอ้ยหัวหม่อง ก็สนุกดีนะแบบนี้ วันนี้เขาไม่ได้จับ ทหารมาฝึกเขาจับเรามาฝึก อันนี้กระโดดเหรอคะ
โดดลงเลยค่ะไหวไหม
กระโดดลงจ้า ไป อันนี้แบกยาง เนื่องจากเราเป็นผู้หญิงนะ เราก็จะเบานิดนึง อันไหนคะตรงไหน อันไหนก็ได้เนาะ โอเค ระยะทางผู้หญิงจะสั้นกว่าผู้ชายนะผู้ชายจะวิ่งไกลกว่า ไปเดอะแบก ผู้หญิงบอกบางอย่างเราเนี่ยนะผู้หญิงบอกบาง ปะ อะไร แล้วเราบอกบางมากผู้หญิงบอกบาง ตอนนี้ผ่านไปประมาณ5ฐาน เดี๋ยวพี่ทหารเขาเมื่อกี้เต้นยังไงคะเต้นให้ดูหน่อย อันน่าสเต็ปดี
ไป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 ซ้ายขวาซ้ายเอ้าซ้ายขวาซ้ายไปไป
แนะนำตัวอีกครั้ง สาวๆทีมนี้มาจากทีมไหนนะคะ
รถนี้ไม่น่าค่ะ
ดีดมากนะสาวๆทีมนี้ พลังเยอะมาก ฐานนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะมีวิ่งแบบ วนๆแบบนี้ กระโดดข้ามรั้ว ไม่ยากไม่ยากแค่กระโดดข้ามรั้วเฉย ได้อยู่ได้อยู่ มีประมาณ7รั้ว ไป สบาย เสร็จแล้วไปดึงเชือก ปีนเขาดึงเชือก เราใส่รองเท้ามาถูกเราใส่รองเท้าเทลมา <laughs> สบายมาก เมื่อกี้ขึ้นใช่ไหม อันนี้ลง อันนี้ปีนลง สามทีมนี้เขาแข็งแกร่งมากนะสระบุรีรันนิ่ง พี่แพ้หนูนะ ฐานนี้ก็จะเป็นแบบกระโดดข้ามตอไม้นะ แล้วก็ไปวิ่งลอดซุ้มข้างหน้าตรงนั้น สบายมาก อึ๊บ รอดไป ไม่ยากไม่ยาก วิ่งสลับเท้านะคะ ปึ๊บ แรงเหลือ ไม่ยากไม่ยาก มาฐานต่อไปค่ะ อันนี้เป็นลอด แบบไหนเละไหม อุ้ยเละด้วย คิดดูดิเละไม่เละ รถน้ำมาจอดรอ แม่เจ้า แม่เจ้า4 โลละ เดินทางมาถึงจุดน้ำมีแตงโมด้วยนะคะ เกลือแร่ เอาแตงโมก็พอ เป็นไงบ้างเย็นดีค่ะ
ค่ะ งานลูกคุณหนูค่ะสบายค่ะใช่ค่ะงานหน้าเละกว่านี้เยอะค่ะ
งานลูกคนหนูสบาย ใช่ไหมมันต้องไปสปาร์ตันนะแบบเนี้ย
ใช่ ไปปีที่แล้วก็ไปมาแต่สปาร์ตันไม่เละตันร้อน
ใช่ไหม สปาร์ตันร้อน
ตัวกลับมานี่คือเละ
ป่าเสียค่ะ ฐานนี้เป็น วิ่งเข็นยางนะคะ เข็นไปหนึ่งรอบแบบนี้ แล้วก็วนกลับมา เดี๋ยวเราเอายางก่อน ก็ยางก็มีหลายขนาดนะคะแล้วแต่ว่าใครอยาก อันเล็กอันใหญ่ส่วนใหญ่ผู้หญิงก็จะแบบยางเล็กๆแต่เราเป็นผู้หญิงบึกบึนเราต้องเอายางใหญ่ๆ
Oh my god.
หรือใครจะแบกวิ่งเงินแล้วแต่นะครับตามสะดวก
ก็ เป็นการ พาเจ้านี่นะ ไปตามทาง และทางที่ผ่านมามันก็เป็นแบบนี้นะทุกคนมันไม่ได้ทางเรียบนะมันเป็นโรลลิ่ง เป็นไงคะ
สนุกดีค่ะ
สนุกดีค่ะ ยางเล็กเอาเปลี่ยนกันไหมเปลี่ยนยางกันไหม เอา <laughs> ไปต่อ ตอนนี้ได้เกือบ5 โลแล้ว อีกนิดนึง น่าจะเหลืออีกไม่กี่ฐาน มาฐานสุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้เป็นเป้อะไรคะ
สบายครับแบกหินครับ
แบกหิน แบกหินทหารเขาฝึกกันอย่างนี้ใช่ไหมคะแบบนี้นะทุกคนแบกหิน สุดท้ายละ นะฐานก็จะประมาณนี้น่ารักแบกหินขึ้นกองฟางแบบนี้นะคะ ไม่ยากไม่ยาก แบกหินข้าม ไป เราเจอคุณลุงพัดนะคะทีมเสือเพนไปคุณลุงพัดมา16 โล กิโลแล้วคะ13 13ก็ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วค่ะก็สรุปสั้นๆก็คือว่า จริงๆน่าจะเหมาะกับแบบทุกเพศทุกวัยอะค่ะแล้วก็เหมือนอยากให้ทุกคนแบบมีส่วนร่วมมาสนุกกันมากกว่าค่ะไม่ได้โหดขนาดนั้นไม่ได้โหดจนขนาดแบบว่า วิ่งไม่ได้ไม่ไหวอะไรเงี้ยคือจริงๆก็ไปได้ทุกฐานนะคะแทบทุกคนเลยและเด็กๆก็น่าจะสนุกแบบวิ่งลุยโคลนอะไรอย่างเงี้ย สู้ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าเส้นชัยกัน โอเค
และลำดับที่2นะครับขอแสดงความยินดีกับคุณอานนท์ศรี
ถึงเส้นชัยแล้ว นี่ค่ะ เข้ามารับเหรียญ6 กิโลเมตร ไม่เป็นยังไงบ้าง
เกือบหลับแต่ว่ากลับมาได้
กลับมาได้อ่ะเฮ้ยสภาพสวยหรูอ่ะ ทำไมสภาพสวยหรูแบบนี้ และนี่ก็คือพื้นที่ของนักวิ่งขาแรงนะคะ ตอนนี้เราจะไปทักทายนักวิ่งขาแรงท่านหนึ่ง อันนี้คือรันวิสานะคะวิสาแล้วพี่เน เสือเพน พี่สาได้รางวัลไหมคะ ไม่ได้พี่เนเท่าไหร่คะ
ได้ที่5ค่ะวันนี้
ที่5อ๋อ ไม่แผ่วเลย16 โลเป็นไงพี่หนูอยากรู้หนูเห็น
เฮ้ยเส้นทางสวยมาก คือเปลี่ยนเส้นทางจากปีที่แล้วค่ะ
เส้นทางสวยมาก
แล้วก็แบบได้ครบทุกบรรยากาศ มีบ่อบัว มีลานปืนใหญ่ มีภูเขา มีป่า มีทราย มีครบ
ใช่ไหมพื้นที่ในนี้คือครบแล้วหนูมองไปคือแบบเดี๋ยวจะต้องกลับไปถามพี่สาวพี่เนว่ามันเป็นยังไง16
ใช่
โลน่าจะสนุก
แล้วเราเป็นยังไงบ้างคะ
ส่วนเราเป็นยังไงอ่ะให้ดูสภาพ
นี่ค่ะ โอ้โห อันนี้
Adventure 6 โลเบาๆสนุกสนุกน่ารักลูกคุณหนูมาได้
6 โล ลูกหนู
เหมาะทุกเพศทุกวัยน่ารักมากน่ารักมาก อ่ะ
ค่ะ
พี่สา
เมื่อกี้อ่ะไปดู6 โลมา ที่กิ้งยางใช่ไหม
กิ้งยางเอ่ยแบกยางเอ่ยมุด
กิ้งยาง แบกของ
มุดไอ้เนี่ยมุดแบบโคลนอ่ะ
เฮ้ย สะใจสะใจ
สะใจน่ารัก ปีหน้าบอกฝากบอกผู้จัดเพิ่มอีกสัก20 ฐานนะคะเบามาก น่ารักน่ารักดีค่ะดี
เปลี่ยนเส้นทางไปเรื่อยๆ
ใช่จะทางไปเรื่อยๆ และนี่คือ
Finisher
ระยะเท่าไหร่คะคุณลุง
16
ใช่แล้วเจอกันตอน 13
เท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ
เป็นไงคุณลุงคะ16เส้นทางวิ่งที่นี่
จริงๆเส้นทางวิ่งมันสนุกแต่ว่าจะบอกว่า คือถ้าเราเตรียมของไปกินเองอ่ะจะ work
จะ work
เออเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคือเขาใส่เป็นจุดๆๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่ามันอาจจะมีแหละแต่มันไม่ใช่ของที่เราจะใช้เพื่อไปต่อไง
อ๋อ พวก Energy Gel อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คือก็แนะนำว่าถ้าใครมาวิ่งปีหน้าก็พก Energy Gel มาด้วยนิดนึง
คือถ้าใครจะเน้นเวลา
จะเน้นเรื่องเวลาใช่ไหมคะ น้องฟิลลิงลม เป็นไงคะวันนี้
ว่าโอเคนะ
อ่า แดดดีครับ
แดดดีมาก สนุกไหม
สนุกครับสนุก
สนุก
อยากจะให้ปล่อยตัวให้เร็วกว่านี้น่าจะสนุกกว่านี้
อ๋อ เพราะว่าอาจจะเจอแดดนิดหน่อยเนาะ โอเค หน้าแดงเชียร์ดู ไปเราจบภารกิจนะคะ 6 โล กับงาน Cavalry Run 2024 ค่ะ ก็เดี๋ยวกลับโคราชเลยค่ะ เดี๋ยวงานหน้าเจอกันใหม่ ถ้ามีโอกาสก็จะถ่ายแบบเนี้ยมาให้ดูใหม่ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย